เป็นเป็นอะไรนะ
มันเป็นไอ้วุ้นหน้าใช่ไหม
ต้องมีรายชื่อ
ไม่
กาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมปติสิทธิยา สัพพโลกวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง
ปะทักขินังปะทัก มโนกัมมังปะเนเตเต
แจ้งทราบเรื่องของ เงิน ค่าน้ำค่าไฟยังมีคงค้างอยู่แจ้งยอดมาแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามเมื่อสักครู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ก็เดี๋ยวที่เสียชีวิตแล้วเป็นรายชื่อรวมๆทั้งหมด สมาชิกรายปีไม่มีนะครับ ที่เราขออนุมัติไปคราวที่แล้วเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ไม่ได้ปริ้นไม่ได้ไม่ได้เอารายการของ รายการ ของทำให้ค่าใช้จ่ายเราลดลง ก็มาช่วยกันทำกิจกรรมของเราก็มีการทำสายอากาศที่เห็นรวมตัวกัน เนี่ยนำทีมโดยอาจารย์เอก
เครื่องประหารชีวิต
เครื่องประหารชีวิต เดี๋ยวนี้ให้ฉีดยาตาย เลยเนี่ยยก